คนหิวแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าแต่กกอกค่ะป้าดอันนาแต่จำมกปลาสมนี่คือพ่ออันใบตองใบตองเป่าบ่
บ่
เฮาใหญ่เหรอเด้เนาะ
แต่คือบอก
คิดบ่ออกเลยสะ
บ่เคยกินมา
สะพอจังลืมเนาะ
โอ้ยก็เห็นอยู่ว่าหญ้าสุก
คืออะไร
ฮะ
เนาะหญ้าสุก
โอ้ใส่ปลา
อื ม
ยายว่าหญ้าสุกว่าซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่ามาเฝ้าไฟแถวต้นแถวอันงานกับซุปเบิดด้วยเนาะ
ปลา
อืม
ก็แม่นความลาวได้เนาะมันเป็นสีเหลืองมันสุกแล้วเด้
อืมแต่ต้นเดียว
อืมก็สุกกันเนาะ
ฮะ ก็เขาก็ว่าบักพร้าวสุกเอาไว้บายเขา
อืม
อืมตั้งกำปั้นเนี่ยกับซุปเลยเนาะ
อืม
ว้าย
อืม
เฮ้ยนี่น้องกินบะแซง
อืม ประมาณพฤหัสตัวเนาะ
อือ
ซุปเนาะ
มาแล้ว
อืม
นี่น้องกินบะแซงพุ่น
อืม
หญ้าสุกว่าซั่น
อ่า
ยาคู่สิบ่พระสิบ่สุกซะบ่หือ
มันก็เลยกินมาทั่วเขาดิ
เออก็กินมีผักกับตัวเนาะ
อืม
อันแสดงว่าพระเพิ่นออกมาบิณฑบาตนี่เพิ่นสุกคู่มื้อเลย
เป็นยัง
เอาเพิ่นเหลือง
อืม
มันก็คนละอันกัน
คนละอันเนาะ
อืม
โอ้น่ะแต่ยังคิดบ่ยังคิดบ่พอได้ว่าหญ้าสุกนี่
กินเขาเนี่ยก็เมื่อพอแห้งใช่ไหมใส่สมอง
เบ้อสิมาใส่สมอง
มันก็อยู่เด้ประตู
บ่เวลาอันอันข้อยเอาออกไปปิ้งน่ะนะ มันอยากอัน
อืม
เปื่อยเอออยากเป็นเมือกๆบ่ไหม้
มาสรุปแล้ว ใช้ม้าจะบัดเนี่ยมีของว่าเขาบอกเอื้ออ้างเอื้ออ้างอย่างเลย
มันสำเร็จแล้ว
อืม
อ่ามันก็ขึ้นเป็นบาทเนาะ
ปล่อยให้ได้โอ้สามัดง่วงจังเลย
บ่ให้มันไล่ก็ไล่อยู่คอกวาง
โอ้ บ่ได้บ่ได้ให้น้ำฝนอันซื้อกระปุกมาเนาะซื้อขวดน่ะนะซื้อขวดมาเฮาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
เอาคนที่มาใช่ไหม
เออเฮ็ดหน่อไม้ส้มใส่ขวดไว้ขวดละ
หืม
ไม่ว่าพฤหัส
มันหยุดวันศุกร์มันอยู่วันศุกร์
คนหัก วันศุกร์เขาหยุด
หยุดเถอะ
เฮ้ยจักแล้ว
เขามันบ้านยังอ่ะ
มันหยุดโตได้ซั่นบ่มีบ่
ฮะ
ตัวบ่มีวันหยุดบ่
มาจากย่างไปอยู่กลางข้างกันหยุดได้เด้
บ้าน บ้านนี้ไป
แม่นบ่หื
ไปเขาเวรวันอาทิตย์
เฮ้ย
อยายยายสมควรมุกบ่ทันน่ะแต่แท้นี่วันหยุดยายสมควรมีวันหยุดบ่
หยุด
อืมข้อยบ่มีวันหยุดเดะ
ลมหายใจของผมข้อยก็ทำงานตลอด
อ๋อ
บ่พักผ่อน
ร่างกาย
เมื่อใดเมื่อใดลมหายใจข่อยพักผ่อนเมื่อใดเมื่อนั้นน่ะข่อยมีปัญหาโลดน่ะ
สิได้งานเฮือนดีเด้เนาะ
ก็จะกันก็จะกันยายสู้น่ะลมหายใจพักผ่อน
ก็เห็นอยู่เดะอัน
เอิ้นไปเนี่ยเอิ้นไปเนี่ยก็บ่ติงยายยายโอ้ยลมหายใจกูจะพักผ่อนเลยสูงมึงปลุกกูหยังยายยาย
อันนั้น อิหยังก็เห็นในเฟซเนี่ยมันเด้งขึ้นมา ความทรงจำขึ้นฮอดเด้
เราบอกว่าบ่ต้องขึ้นฮอดกูหรอก
อืม
กูไปดีแล้ว
อ่า
ครับกูไปลำบากกูมาหาสู่แต่โดนแล้วแล้วว่า <laughs> ออกฟันแล้วเอาไปดีแล้ว
ไปไปมวนตัวไผไปแล้วไปเลยไปแล้วไปเลยไปแล้วไปเลยอยู่
เออ
ก็บ่กลับมาจักเทื่อเนาะ
เออถ้ามันบ่ดีเขาก็กลับมาหั่นตัว
อืมแสดงว่าอิหยังเกาะฟื้นตายแล้วฟื้นแสดงว่ามันบ่ดีกลับมา
เออ มันบ่ดีกลับมา
ไปไปถึงหม้องบ่ม่วน
อืม
มันต้องไปทางลาดยางคันผู้ใดไปทางหกอะกลับมาเร็วครับปะยังตายแล้วเพิ่นก็มีแบบนึง
โอ้
ตายแล้วบ่ได้ขึ้นสวรรค์ลงนรกบัดเนี่ย
อืม
เว้ยต้นน้ำต้นน้ำอยู่ไม่แม่น้ำอยู่ธรรมดาเด้ซุมื้อนี้อันแต่สมัยแต่ก่อนนั่นสมัยแต่ปูแต่ปูน่ะเนาะต้นงิ้วมันเป็นต้นต้นไม้ธรรมดาซุมื้อนี้มันมันขึ้นแล้วมันมันหนามมันมันเลินหมดแล้วหนามมันกลายเป็น
เจ้า จักแล้วเฮาเฮาบ่รู้จักได้เพราะว่าเฮายังบ่ทันเคยไป
บัดที่นี่บัดที่นี่ต้นงิ้วหนามมันเป็นน้ำเล็กป่ะเนี่ย
มันลืม
เป็นน้ำเล็กน้ำเล็กว่าธรรมดาน้ำเล็กสแตนเลสอืมหม้อกระทะเนี่ยหม้อกระทะเนี่ยมันบ่หม้อกระทะธรรมดาฟื้นเบิดฟื้นเบิดก็ไปบักแบกต้นงิ้วมันบ่ล่ะบัดนี้เขาใส่แก๊สแล้ว
น้ำมันลืม
บ่มีหม้องเติมเลยเฮ้ย
ฮะ
บ่มีหม้อ
อ๋อ
โอ้ยแมงวันเอ้ย
งเติม
โอ้ยแก๊สเนาะแก๊สก็มาจากนี่ละมูลนี่ละมูลนี่ละอ่า
อิหยังอะ
อืม
อื
อ๋อ
ม
ตัวไปสัมผัสมาแล้วบ่เฮ้ย
หึ
ตัวไปสัมผัสมาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวสาวฝึกเอาไม่จริงอย่างเลยฝึกว่าเนาะ
แสดงว่าตัวอยู่ตลอดตัวนี้
ฮะ เอ้า คนเฮาแม้แต่ฝันยังบ่กล้ามึงสิไปกล้าไปเฮ็ดหยัง
เนาะอ๋อ
เออ เดี๋ยวเห็นนกมันนกบินว่ามันอยากบินขึ้นนกได้ขึ้นไปไม่กระโดดลงมา เป็นเดียวพอเศร้านั่นแหละคนเรามันกล้าฝัน เจ็บนิดเดียวก็ไม่เป็นไร
บ่เจ็บนิดเดียวแล้วคุณอยากบินสูงขึ้นต้นสูงเว้ย
โอ้ยน้ำมันไปอยู่พูนบ้าน
เบิ่งเดี๋ยวสิตักให้แป๊บนึง
มันจะนอนแถวนี้มันก็เมื่อย
อันบ่แม่น บ่แม่นบ่เจ้ากินนมแล้วก็มานี่ข้อยเห็นเจ้าส่งกินนมแล้วก็มา <laughs> บ่คือข่อยเด้ข่อยว่าสิเอานมมาส่งกินพี่ข่อยว่าสิห่อใส่ถุงอันถุงใสมาข่อยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ข่อยละลืม
ล้างใส่กระแจก็ได้เด้ทำเป็นแม่
ใครๆข่อยเริ่มมีความสุขแล้ว
เป็นแม่เฮ็ดหยังก็ได้
เออ
อ๋อ
ล้างมือต้นแก่ก็ได้
บ่ได้
ล้างมืออยู่เทิงตะแคร่ก็ได้
อืม
แม่นความเจ้าไผสิหายเนาะ
เอ้ยเป็นแม่เหรอ
บ่มีผู้หายอีหลีเดะเนาะ
เออ
นี่คือห้าร้อยมันมีสเต็ปอยู่ในหัวใจจังน้อย
ตึมตึบตึมหยัง
เก็บไว้สะสม
มันยังสิแห้งนั่นเด้แล้วล้างเลย
อืม
หายมึงดูสิลูก
เขาอัน
หายมึงดูสิลูกคาราบาวเขาป่า
แห้ง
อืม
ที่ต้นแค่แลนเก็บได้เนาะนี่
นะฮะเดี๋ยวคอนเสิร์ตเขาปลาเด้อ
อันอีหยังก็เขาเจ้าแห้งแล้วบ่
จากบ่ได้เบิ่งเลยสองสามมื้อแล้วมันย่านมันเป็นอีหยังไปแล้วล่ะ
เขาอันเขาอันนี้เราเราไปว่านมันบ่ว่านนี่สิเด้อเฮือนนี่บ่
นี่แจ๊แจ๊ให้นี่นะ
เฮือนติดอันนี้บ่
แจ๊บ่เออ
เฮ้ยเฮือนบ่
ฮะ
เฮือนเดียวนี่บ่
มันก็จะให้เดียวนี่ตัวข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวกับ
เออข้าวเหนียวข้อยบ้านข้าวเหนียว
ซุ่มไว้อันมันบกหมองข้าวเหนียวนั่นละไปบ้าง
รอตี รอตีนะคะ รอตีแมลงวัน <laughs> เสร็จกูแน่แล้ววะ
ขาสัตว์ชีวิตได้ มันบ่ดี
ช่างสอนมันซื่อ
มันบ่ดีเลย
หรือว่าเราเป็นการทำบุญ
อืมมันไปเกิดใหม่
หอดไปเลย
ๆยังอีกสามสิบสามสิบวิ
วันนี้เราถือโทรศัพท์พระปัน
แม่แม่แม่มันตอมหัวปากกะแตอยู่ <laughs> ตอนนั้น
เขากล้าตีเขาก็สิเตะ
ถือโทรศัพท์พระปันหลวงพ่อเนี่ย
เอาลุงพอถือโทรศัพท์บ่
ยะถาวริวหาเนี่ยอืมคือกันตลาดปัดเนี่ยยะถาวิหะตายเนี่ยยะถาวิหา
เอา
อะไรมันกำลัง
คอย คอยอันนี้ไว้เนาะเพราะว่าคอยกินข้าวอิ่มก่อนคอยมาขอตังถือก่อน
บันนี้จะหาเดี๋ยวเดี๋ยวบันนี้เอ้าไปนาทีแล้วบ๊ายบายไปสันว่าว้ายพระปานน้องพอไปบินสบาทไปพูดเงินไหล
เอากะอิหยังก่อน
มันไม่ทำนี่ที่นี่เอ้าเอามามาแต่เถอะยะถาวริวหาโอ้ยสุมือนี่ท่าน
เอากับชีวิตชีวิตมันก็มีอยู่ซ้ำนี่เนาะ
ถ้าบางกกอกเลย
กับเวียกข่อยเฮ็ดแล้วแล้วนั่นเด้
นั่นนั่นเห็นบอลจับคือได้นิ้วโป้งกลับกันเห็นบอลนั่นโอ้ยถือเป๊ะเลยวะถือแต่ละปัดมันต้องเป็นแบบนี้ตรงนิ้วโป้งมันต้องนิ่งๆสิ
โอ้ยแต่ถืออันนี้ก็ยังไปจังซี่
เออก็ยังถือนิ้วโป้เนาะแม่
นั่นเห็นบ่ บ่แม่นบางคนบางคนบ่เป็นสันเด้บางคนได้กำกำไปจังซี่เด้กำซี่
ทำอยู่
อืมอยู่ถือธนบัตรนี่
บ่อันอันขากล้องข่อยมันไหลข่อยเลยเฮ็ดนิ้วโป้ไปจั่งซี้
ต้องมีนิ้วโป้งจังซี่ แล้วมันคือมันคือ
อ๋อ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรเห็นบ่มันคือเลยนั่นน่ะ
บ่แม่นบ่โปเลงโปเลงนะ
โอ้ยไปกินตำฮงเฮือนพระยโส
ค่ะเอาเอาพอจบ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 
ยะถายะโสไปกินตำฮงเฮือนพระยโส
ค่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะก็ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ เอาบ๊ายบายบ๊ายบายให้เนี่ยเป็นเดย์อันมักจังสิ
ตั้งตางมาเบิ่ง
เรากำลัง <laughs> เรากำลังมั่น
ตั้งตางมาเบิ่ง